เอ๊ะ สรุปจะเช่าหรือไม่เช่ากันแน่เนี่ย ถ้าไม่เช่าวันหลังไม่ต้องมาถามฉัน เสียเวลาฉันหมด
นี่
พี่เต๋อ
พ่อแม่ก็แก่ขนาดนี้แล้ว ถึงเช่าไปก็อยู่ได้ไม่กี่วันหรอก แนะนำให้ไปหาโลงศพดีกว่า
เฮ้ย
พี่เต๋อ
พูดอีกทีดิ
บ้านหลังนี้ปล่อยเช่าอยู่ใช่ไหม
แต่ดูคนเยอะขนาดนี้เนี่ย บ้านหลังเนี้ยคงไม่พออยู่หรอกมั้ง
คุณไม่ต้องมาสนใจหรอกว่าจะพออยู่หรือไม่อ่ะ คุณว่ามาดีกว่าว่าปล่อยเช่าเท่าไหร่
50,000
ฮะ50,000บ้านเก่าๆแบบนี้เนี่ยนะ ให้หมามาอยู่อ่ะหมาก็ไม่อยู่หรอก
นี่คุณจะบ้าเหรอ ฉันรีโนเวทไปตั้งเยอะ ใครวะเนี่ย
โทษนะคะ พอดีเห็นป้ายบอกว่าเช่าบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ ทำไมจะเช่าเหรอ
ไม่ทราบว่าเช่าเดือนเท่าไหร่คะ
ก็ต้องดูคนเช่าอ่ะเนาะ
อ๋อ พอดีว่าฉันเช่าให้พ่อกับแม่ฉันอยู่อะค่ะ เห็นแถวนี้ไปไหนมาไหนสะดวกดีค่ะ
ที่แท้ก็เช่าให้คนแก่ คนเฒ่าอยู่นี่เอง เช่าเดือนละ30,000
โอ้ แพงจัง
พี่ว่า30,000ก็ไม่แพงนะ ไม่เป็นไร30,000ใช่ไหมโอเคผมเช่า
พี่เต๋อ เราไปดูที่อื่นก่อนไหม
พี่ว่าที่นี่ก็โอเคนะ
แต่
เอ๊ะ สรุปจะเช่าหรือไม่เช่ากันแน่เนี่ย ถ้าไม่เช่าวันหลังไม่ต้องมาถามฉัน เสียเวลาฉันหมด
นี่
พี่เต๋อ
เป็นบ้านวะเนี่ยสองผัวเมียนี้ ไม่มีปัญญาเช่าสารแน่เดินเข้าบ้านฉันอีกนะ
นี่คุณพูดแบบนี้หมายถึงอะไรคะ
ถ้าไม่เช่าเนี่ยก็ดี ถึงเช่าไปเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ฉันดูดีขึ้นหรอกนะ จนยังไงก็จนอยู่วันยังค่ำ
นี่คุณ เวลาจะพูดอะไรเนี่ยให้เกียรติคนอื่นบ้าง
พี่เต๋อไปค่ะ
ก่อนจะเช่าบ้านคนอื่นเนี่ยดูสารรูปตัวเองก่อนนะ จะมีปัญญาเช่าเหรอ ฉันว่านะพวกแกเนี่ยเหมาะกับบ้านเช่าเล็กๆเก่าๆเหมาะกับพ่อแม่พวกแกอะ
พี่เต๋อ อย่าเข้าใกล้คนแบบนี้เลยค่ะ คนไม่มีมารยาทแบบนี้มันไม่คุ้มอะค่ะไปค่ะ
ทำไม ว่าไปสองสามคำหน่อยไม่พอใจเหรอ คนจนอย่างพวกแกเนี่ยมีหน้ามาว่าฉันไม่มีมารยาทอีกนะถุย
เกิดอะไรขึ้นล่ะคะบี
บีก็สองผัวเมียนี้สิไม่มีปัญญาเช่าแล้วบอกว่าจะเช่าอีกบอกว่าเช่าให้พ่อแม่อยู่อะ
บี นี่บีทำธุรกิจยังไงเนี่ยเขามาเช่าบ้านกับเรานะ อ๋อ หรือว่าชาติเนี่ย ไม่เคยเห็นบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้มาก่อน <laughs> ก็เป็นไปได้นะ ดูอย่างมันสองคนดิ จนขนาดนี้ คงไม่มีปัญญาหรอกใช่ไหม <laughs> มองหน้าทำไม หรือที่กูพูดอ่ะมันไม่จริงเหรอ กูขอเตือนอะไรไว้หน่อยนะ ถึงมึงสองคนเช่าไปเนี่ย ก็เช่าไปงั้นแหละพ่อแม่ก็แก่ขนาดนี้แล้วถึงเช่าไปก็อยู่ได้ไม่กี่วันหรอกแนะนำให้ไปหาโลงศพดีกว่า
เฮ้ย พูดอีกทีดิ
ไปค่ะพี่เต๋อไปเถอะ
บ้าหรือเปล่าวะนะดูดิ ไปเถอะอย่าไปสนใจ
ที่รัก คุณกลับไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปทำรั้วก่อน
พี่อย่าไปมีเรื่องกับใครนะมันไม่คุ้ม
พี่จะไปมีเรื่องกับใคร เดี๋ยวพี่กลับไปหานะ ขับรถดีๆล่ะ มาหาผมด่วน เอากระเป๋าสีดำมาด้วย เดี๋ยวส่งตำแหน่งให้
ปอกเจ็ดว่ะ แบบเน้น
ปอกเก่าเว้ยจ่ายมามึงสองคนอะเร็ว
จบแล้ว
จ่ายมามึงสองคนอะเร็ว
ใครมาเนี่ย เล่นก่อนนะ
เอามาไม่ต้องไปสนมาเว้ย
เฮ้ย คนอยู่ไหนวะ
นี่พวกคุณมาทำอะไรอ่ะ
บ้านหลังนี้ปล่อยเช่าอยู่ใช่ไหม
ใช่ แต่ดูคนเยอะขนาดนี้เนี่ยบ้านหลังเนี้ยคงไม่พออยู่หรอกมั้ง
คุณไม่ต้องมาสนใจหรอกว่าจะพออยู่หรือไม่อ่ะ คุณว่ามาดีกว่าว่าปล่อยเช่าเท่าไหร่
50,000
ฮะ50,000บ้านเก่าๆแบบนี้เนี่ยนะ ให้หมามาอยู่อ่ะหมาก็ไม่อยู่หรอก
นี่คุณจะบ้าเหรอฉันรีโนเวทไปตั้งเยอะ พี่เปาพี่เปา
อะไรวะ
พี่ ก็คนพวกเนี้ย มาหาเรื่องหนูว่า
หาเรื่อง มาเยอะขนาดเนี้ย หมายความว่าไงวะ
คนจะมาเช่าบ้านอ่ะมาดูบ้านหน่อยไม่ได้หรือไง
ดูเลย ดูให้เต็มที่ สงสัยเกิดมาชาติเนี้ย คงไม่เคยเจอบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้
บ้านหาอะไรให้หมาไปอยู่อ่ะหมาก็ยังไม่อยู่เลย
หมายความว่าไงวะ ตั้งใจมาหาเรื่องนี่หว่าดูท่าแล้วเนี่ยคงไม่ได้มาเช่าบ้านหรอกมั้ง
ใช่ ไม่ได้มาเช่าบ้าน แต่จะมาซื้อบ้าน
ฮะ นี่แกหมายความว่าไงเนี่ย
ในนี้มีเงินอีก10 ล้าน พอซื้อบ้านหลังนี้ได้ยัง
<laughs> มันคิดว่ามันหลอกเด็กอยู่ ไม่เชื่อหรอก
ไง พอใจยัง
พี่เปา ขายไปเถอะ ขายบ้านหลังเนี้ยเราซื้อได้หลายหลังเลยนะไปขายไปเถอะ
หุบปากไปเลย มันให้เยอะขนาดนี้มันคงไม่ได้มาซื้อแค่บ้านหรอก มันจะมาเอาอย่างอื่นด้วยยังไงผมก็ไม่ขาย เอาเงินของพวกมึงอะกลับคืนไป เฮ้ย พวกมึงจะทำอะไรอะ
เมื่อกี้คุณสองคนดูถูกผมยังไง ฮะ ผมจะบอกคุณนะ การที่คุณดูถูกคนอื่นน่ะไม่ได้ทำให้คุณดูสูงขึ้นกลับกัน มันจะทำให้คนอื่นได้รู้ว่าการพูดของคุณเป็นยังไงจำไว้ด้วย
พี่ ผมขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
เฮ้ย มันขอโทษว่ะ <laughs> ที่เป็นค่ารักษาของมึง จัดการเลยเพื่อน